สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ FC Triton 2019 รวมถึงโมเดลล่าสุดด้วยนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ เพราะว่าลากยาวมาเกือบ 40,000 โลนะครับ ดูดำปีเลย อันนี้ตัวใหม่นะครับ ก็คืออาการที่เห็นชัดเลยคือรอบเครื่องมันสะอึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับช่วงความเร็วอยู่ที่ 60 80 100 120 104 นะครับ มันจะมีการสะอึกนะครับ ก็คือสะดุดเครื่องสะดุด เวลาเราเหยียบปุ๊บมันจะชะงักไปนิดหนึ่งนะครับ เลยลองมาดูตัวรายละเอียดที่เราเคยเปลี่ยนไป เอ้า เราไม่ได้เปลี่ยนตัวกรองตอน 20,000 โลนะครับ เพราะว่ารอบตอนนี้มัน 170,000 ไปแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนตอนประมาณ 130,000 นะครับ ดูสังเกตดูนะครับดำสกปรกมากนะครับ มันตันหมดแล้วเห็นไหมฮะอันนี้ก็ส่วนวิธีการถอดก็หาพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ มีทั้งวิธีถอดออกมาจากบล็อกนี้เลย ทั้งเซตนี้หรือว่าจะขันเฉพาะตัวนี้ก็ได้นะครับ เอาที่สะดวกเลยนะครับ ตอนนี้เบิกร้านข้างนอกมาราคา 400 กว่าบาทนะครับ จากศูนย์ก็ราคาเท่ากันประมาณกันนะครับ 400 กว่าบาท หรือว่าจะเอาของเทียบก็ได้นะครับ ราคาลดหลั่นกันไป อันนี้มาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าผมเองไม่ได้เปลี่ยนมาเลยทำให้การขับมันไม่ราบรื่นนะครับ เครื่องสะดุดสะอึกตลอดช่วงการขับนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสร็จยังไงเดี๋ยวผมลองทดสอบดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าผลที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแชร์กันได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ใช้รถมือใหม่นะครับ สามารถซ่อมบำรุงด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะว่ามีคลิปพี่ๆเขาสอนไว้เยอะอยู่นะครับ ขอแค่เรามีเครื่องมือนะครับ การถอดก็มีน็อตเบอร์ 12 นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไว้ขันดันตัวนี้ออกนะครับ ตัวรอบเกลียวนี้ เพราะว่าบางทีเรามือเราอาจจะไม่มีแรงเราช่วยอันนี้เคาะเบาๆนะครับ ก็ออกได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ